หยุดน้ำผลไม้นะครับ30 วัน 3 สิ่งนี้จะเกิดขึ้นต้องบอกเลยว่าเป็น 3 สิ่งที่มหัศจรรย์มากๆนะครับ ครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง หยุดน้ำผลไม้นะครับ30 วัน 3 สิ่งนี้จะเกิดขึ้นต้องบอกเลยว่าเป็น 3 สิ่งที่มหัศจรรย์มากๆนะครับเหมาะมากๆครับสำหรับท่านที่อยากลดน้ำหนักอยากคุมเบาหวานความดันนะครับผมบอกเลยครับว่าคลิปนี้นะครับเจาะลึกกันแบบสุดๆแถมยังมีเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเร่งระบบเผาผลาญนะครับเทคนิคควบคุมอินซูลินนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเรานั้นเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นกักเก็บน้ำตาลไว้ในกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นล้างไขมันออกจากตับได้ดีขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปครับหยุดน้ำผลไม้30 วันท่านจะได้3สิ่งนี้เกิดขึ้นเป็น3สิ่งมหัศจรรย์ที่แบบดีแบบโคตรๆครับและจะทำให้ท่านเนี่ยมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเหมาะมากสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะครับเหมาะมากสำหรับคนที่เคยโยโย่เหมาะมากสำหรับคนที่อยากหยุดยาเบาหวานและเหมาะมากสำหรับคนที่อยากมีสุขภาพดีไม่อยากทานยาไขมันความดันไปตลอดชีวิตนั่นเองครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะข้อแรกครับน้ำตาลสะสมท่านจะลดลงไวมากนะครับคำว่าน้ำตาลสะสมก็คือฮีโมโกลบิน A1C นั่นเองครับไม่ใช่น้ำตาลที่ท่านเจาะที่ปลายนิ้วมือตอนเช้านะครับจะต้องไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลและจะตรวจทุกๆ3เดือนเป็นการบ่งบอกว่าน้ำตาลในร่างกายของท่านนั้นเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างท่านได้ดูแลเรื่องอาหารได้ดีหรือเปล่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านลดการดื่มนะครับน้ำผลไม้ที่มีน้ำตาลแฝงเยอะมากๆเลยน้ำผลไม้1แก้วมีน้ำตาลแฝงเท่ากับน้ำอัดลม1แก้วเป๊ะๆเลยเท่ากันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านลดพวกอาหารพวกแป้งก็ตามนะครับหรือว่าพวกขนมหวานแบบนี้ก็ตามนะครับติดต่อกัน30วันก็คือทานแป้งต่ำน้ำตาลต่ำทาน low carb high fat ทาน ketogenic diet ทำ intermittent fasting เนี่ยภาวะดื้ออินซูลินท่านจะต่ำลงนะครับร่างกายท่านจะจัดเก็บน้ำตาลได้ดีขึ้นการอักเสบในร่างกายท่านก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นลดแป้งลดน้ำตาลทำ IF ทานคีโตทาน low carb ท่านก็เตรียมหายจากเบาหวาน โอเคนะครับ ข้อที่2ครับไขมันพอกตับลดลงไวมากไวแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าไขมันพอกตับเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่นะครับตับทำงานหนัก และน้ำตาลฟรุกโตสนะครับมีอยู่เยอะมากในน้ำผลไม้ ยังไม่พอครับ น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะต้องไปโดนเผาผลาญอยู่ที่ตับคือตับจะต้องทำการย่อยสลายน้ำตาลฟรุกโตสเป็นหลักเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดื่มน้ำผลไม้มาก เกินเหตุเกินการนะครับเช่นดื่มทุกวันเลยวันละแก้วเพราะเรารู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพแบบนี้ตับเราจะทำงานหนักมากเลยนะครับก็จะเกิดไขมันพอกตับขึ้นทีละนิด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 นะครับแล้วต้องบอกงี้ฮะว่าไขมันพอกตับไม่มียารักษาจริงๆนะกินยาอะไรก็ไม่หายถ้าใครมาขายท่านก็ท่านเตรียมโดนหลอกและเตรียมเสียเงินเลยถ้าท่านจ่ายเข้าไปแล้วนะครับเสียเงินฟรีนะครับไม่มียาตัวไหนลดไขมันพอกตับได้แต่มีวิธีรักษาได้ไม่ใช้ยาสักเม็ดเดียวนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปเสียเงินฟรีๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับให้ท่านลองทาน ketogenic diet นะครับทาน low carb high fat diet นะครับก็คือแป้งต่ำไขมันดีสูงและทำ intermittent fasting สัก 14/10 หรือ 16/8 ก็ได้นะครับก็จะ มีโอกาสหายไขมันพอกตับ ผมว่า 3 เดือนเห็นหน้าเห็นหลังลองดูแล้วกันข้อที่3ครับระบบเผาผลาญ ท่านจะเผาไขมันไวมากนะครับท่านจะเผาไขมันไวมากนะครับคือโดยปกติร่างกายของเราอ่ะจะเผาเป็นน้ำตาลเป็นหลัก 99% คนเราจะเผาไขมันไม่เป็นเผาไขมันเนี่ยต้องสอนยังไงสอนก็คือท่านต้องกินน้ำตาลกับแป้งต่ำๆเดี๋ยวร่างกายเราพอเรารู้สึกว่าไม่มีน้ำตาลกับแป้งเขาจะไปเผาไขมันมาแทนแบบ automatic เลยนี่คือการสอนเขานะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านลดน้ำตาลแฝงจากพวกน้ำผลไม้จากพวกแป้งจากพวกขนมนะครับติดต่อกัน30วันร่างกายของท่านจะเริ่มขับน้ำขับของเสียออกจากร่างกายของท่านท่านจะน้ำหนักลดลงเร็วมากบางคนเนี่ยแค่2สัปดาห์เนี่ยลดลง 3-5 กิโลแล้วไม่เชื่อลองดูนะครับถ้าท่านน้ำหนักเยอะมาตั้งแต่แรกนะครับร่างกายของท่านจะเริ่มเผาผลาญไขมันเป็นพลังงานนะครับท่านจะได้ไขมันนะครับกลายเผาผลาญปุ๊บกลายเป็นคีโตนมาเลี้ยงสมองสมองท่านจะสดใสยิ่งขึ้นร่างกายของท่านจะตอบสนองต่ออินซูลินได้ดียิ่งขึ้นโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานหรือถ้าเป็นเบาหวานแล้วมีโอกาสหยุดยามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับระบบเผาผลาญยอดเยี่ยมชีวิตก็เยี่ยมยอดนั่นเองนะครับเห็นไหม เพราะนั้นสรุปง่ายๆครับถ้าท่านหยุดน้ำผลไม้30วันหรือหยุดอาหารที่มีน้ำตาลแฝงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก energy drink น้ำดื่มเกลือแร่ที่มีน้ำตาลแฝงนะครับหรือว่าเป็นพวกน้ำอัดลมที่เป็น 0% ทั้งหลายที่มีสารทดแทนความหวานที่กระตุ้นอินซูลินหรือว่าพวกขนมหวานทั้งหลายพวกโดนัทพวกพิซซ่าพวก junk food ทั้งหลายเนี่ยนะครับ3สิ่งนี้จะเกิดขึ้นครับนั่นคือน้ำตาลสะสมของท่านจะลดไวมากก็คือน้ำตาลฮีโมโกลบิน A1C ท่านจะมีโอกาสหายเบาหวานถ้าท่านเป็นเบาหวานอยู่และถ้าท่านเกือบจะเป็นเบาหวานต้องทานยาท่านอาจจะไม่ต้องทานยาตลอดชีวิตไขมันพอกตับท่านจะลดลงชัดเจนท่านจะเสี่ยงจากการตับแข็งน้อยมากๆและตับของท่านจะกลับมาสดใสแบบเดิมและข้อที่3ครับระบบเผาผลาญไขมันท่านจะดีมากท่านจะผอม และหุ่นดีอย่างคาดไม่ถึงโดยที่มีสุขภาพดีด้วยไม่ใช่ผอมแบบแห้งกระหล่องแล้วสุขภาพไม่ดีนะครับก็จะเกิด3อย่างนี้นั่นเองนะครับโอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอให้สวยหล่อเฮงๆปังๆชีวิตยอดเยี่ยมนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย